นี่ลุงไม่รู้ครับ
ว่าไงครับอาจารย์มะเหมียว
นี่พวกเราขนอะไรมาแล้วครับ
อ้าวก็มัมมี่ไงครับที่อาจารย์พาผมไปที่อียิปต์อะครับ
โอ้เออใช่นะมะเหมียวลืมไปเลยนะเนี่ยว่าพวกเราไปขนมัมมี่ที่ประเทศอียิปต์มานะเนี่ย
ดีนะเนี่ยเขาให้ยืมมาต้องหกคนแน่
เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปในสวนสนุกไปจัดพิพิธภัณฑ์ที่สวนสนุกกันดีกว่านะมะเหมียว
ดีจังเลยนะครับอย่างนี้สวนสนุกที่เงียบเหงาของพวกเราก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะแยะแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวฉันจะได้ขายป๊อปคอร์นแล้วก็ไอศครีมอร่อยๆตอนที่มีคนเข้ามาดูนะครับเนี่ยมะเหมียว
เยี่ยมไปเลยนะครับอาจารย์มะเหมียวแต่ว่าตอนนี้ผมหิวแล้วเดี๋ยวแวะหาอะไรกินหน่อยได้ไหมอะครับ
โธ่เออลุงไม่รู้ผมบอกแล้วไงครับว่าให้พกห่อข้าวเหนียวหมูย่างมาด้วยนะครับมะเหมียว
ก็มันหมดไปตั้งแต่ตอนลงที่สนามบินอียิปต์แล้วนะครับอาจารย์มะเหมียว
เออใช่นะครับงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะมะเหมียวเดี๋ยวเราหาอะไรกินแถวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
นั่นไงครับร้านตรงนั้นไงเราแวะเข้าไปซื้อกินกันดีกว่านะครับ
โอ้เออใช่นะครับมะเหมียวงั้นเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรดีเนาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วเรากินแค่นั้นก็พอครับเดี๋ยวตังค์ไม่พอค่าจ้างมัมมี่นะครับเนี่ย
เออลุงไม่รู้ครับคือว่าตอนนี้ผมจ่ายค่าจ้างมัมมี่ไปหมดแล้วนะครับ
อ่ะเออโถเอ้ยงั้นผมออกให้ก่อนก็ได้
ลุง อ๋อพอดีเลยครับลุงไม่รู้ผมกำลังจะบอกพอดีเลยว่าให้คุณลุงไม่รู้นะครับจ่ายตังค์ให้ผมด้วยนะครับ
ว่าแต่ว่าเจ้ามัมมี่พวกนี้ต้องกินอะไรด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
เออมัมมี่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กินอะไรนะครับมะเหมียว
โอ้ตอนนี้ผมเหลือตังค์พอซื้อแค่ นี่เองอะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปลากระป๋อง
ไม่เป็นไรครับแค่นี้เราก็กินกันอิ่มได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอืมยังมีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยงั้นผมซื้ออันนี้ก็แล้วกันนะครับมะเหมียว
โอ้อาจารย์มะเหมียวกินโคล่าเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับหิวหิวแบบนี้แล้วก็เหนื่อยๆแบบนี้ต้องกินเพิ่มพละกำลังซะหน่อยนะครับ
โอ้ผมเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจารย์มะเหมียวเอาเป็นโคล่าครับ
เออทั้งหมดสองร้อยบาทนะคะ
โอ้โหนี่ผมเหลือตังค์กลับบ้านอยู่แค่สองบาทเอง
อ๋อไม่เป็นไรนะครับมะเหมียวเดี๋ยวพอเราได้เออเออเอออะเด
อะไรครับอาจารย์มะเหมียว
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรครับ
เหมือนมีอะไรหายไปนะครับมะเหมียว
อ้าวเฮ้ยมัมมี่หกตัวของเราหายเกลี้ยงเลยครับ
เอาทำยังไงดีครับลุงไม่รู้อย่างนี้พวกเราจะต้องแย่แน่นอนเลยนะครับ
โธ่เอ้ยเงินทุนทั้งหมดที่ใช้ในการเช่าซื้อมัมมี่มาไปหมดแล้วอะ
เอออย่างนี้พวกเราจะต้องรีบออกตามหาแล้วล่ะครับมะเหมียว
อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับผม
อยู่ข้างหลังร้านหรือเปล่านั้นเนี่ยแย่จุงเบยเออเออเออมัมมี่จ๋า
โอ้ยังห่วงเก็บตังค์อยู่อีกอาจารย์มะเหมียว
เออตังใครก็ไม่รู้ละครับเดี๋ยวผมเอาไปคืนคุณตำรวจ
เออแล้วทำยังไงล่ะครับตอนนี้มัมมี่ไม่อยู่กับพวกเราแล้วอะ
หายไปหมดแล้วครับมะเหมียว อย่างนี้พวกเราจะต้องไปแจ้งคุณตำรวจสองคนนั้นแล้วล่ะครับมาเหมียว
ไปแจ้งที่ไหนล่ะครับเนี่ย
สถานีตำรวจไงครับ
แล้วจะขับถอยหน้าถอยหลังทำไมอะครับเนี่ย
เอาผมลืมไปว่าตอนนี้เขาออกเวรแล้วเขาอยู่ที่บ้านนะครับมาเหมียว
อ๋ออยู่ที่บ้านแล้วครับรีบไปตามกันเลยดีกว่านะครับ
เออเออเออคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับ
คุณตำรวจอยู่ไหมครับมาเหมียว
โอ้แย่แล้วเขาอยู่ข้างหลังบ้านหรือเปล่าอะครับ
แย่จงเบยตอนนี้ก็ดึกมืดค่ำแล้วนะเนี่ยมะเหมียวถ้าซอมบี้เออไม่ใช่มัมมี่พวกนั้นได้รับแสงจันทร์แล้วก็จะต้องเกิดเรื่องแน่นอนเลยมะเหมียว
เกิดเรื่องอะไรอะครับมัมมี่รับแสงจันทร์เนี่ย
เอาเขาก็ได้รับพลังงานไงล่ะครับเดี๋ยวพอเขาได้รับพลังงานจากแสงจันทร์ใช่ไหมล่ะครับมะเหมียวเขาอาจจะไปอาละวาดก็ได้นะครับ
ฮะซอมบี้พวกนี้อาละวาดได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับก็บอกกำชับมานักหนาบอกว่าให้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ห้ามโดนแสงจันทร์เป็นอันขาด เออเดี๋ยวก่อนนะอะไรแสงจันทร์แสงจันทร์ใครมาเนี่ย
ใครมาอะไรพี่ฝนรีบทำกันบ้านไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ทันหรอก
เมื่อกี้พี่ฝนได้ยินใครพูดอยู่ว่าแสงจันทร์มีเรื่องด้วย
เนี่ยรีบทำการบ้านไปก่อนเลยแล้วนั่นเปิดขึ้นมาทำไมอีกล่ะโทรศัพท์วางก่อนได้แล้ว
ก็นี่ไงเดี๋ยวกำลังจะโทรหาอาจารย์มะเหมียวก่อน
เออโทรทำไมรีบทำเลยพี่เอกทำเสร็จแล้วเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนฮึบ
ก็อาจารย์มะเหมียวโทรมาเมื่อกี้อ่ะไม่ยินอ่ะ
ฮึบ ไม่ได้ยินอะไรกันไม่เห็นมีเสียงโทรศัพท์อะไรเลย
พี่ฝนเปิดแบบสั่นเอาไว้อ่ะ
นั่นแหละ
เออเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงจริงๆด้วย
โทรมาตอนไหนไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
โทรมาเมื่อตอนเย็นน่ะ
อืมโบกับปุ๊กปิ๊กเล่นกันเบาๆหน่อยได้ไหม
อืมแต่ว่าเมื่อกี้พี่ฝนก็ได้ยินเสียงแว่วๆอะไรว่าแสงจันทร์มัมมี่อะไรก็ไม่รู้แถวนี้นะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เรียกตั้งนาน
เอาอาจารย์มะเหมียวเหรอครับ
นี่พวกนายทำเป็นไม่ได้ยินกันหรือไงฮะ
บู แม่นี่มาดูนี่ฉันเต้นบีบอยให้ดูนะเนี่ยเจ้าโบ <laughs> อะไรกันเนี่ยพี่ฝนรีบเร็วเข้า
มีเรื่องอะไรกันอีกแล้วอ่ะ
มีอะไรครับอาจารย์มะเหมียว
เออคือคือคือว่าคือว่าฉันน่ะนะเออจะส่งข้อมูลมาให้แม่สาวคนนั้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้มัมมี่หายไป
มัมมี่อะไรอะพี่ฝน
อาจารย์มะเหมียวบอกว่าเขาไปเอามัมมี่มาจากประเทศอียิปต์อะแล้วตอนนี้ก็หายไป
แล้วอาจารย์ไปเอามัมมี่มาทำไมเนี่ย
ก็ฉันคิดว่าจะเอามาแสดงโชว์ที่สวนสนุกของฉันน่ะสิมะเหมียวแล้วนั่นจะไปไหนอ่ะ
ผมมาเอาแว่นของรองอาจารย์ใหญ่อะครับ
ฮะแว่นของรองอาจารย์ใหญ่
ใช่แล้วยังไม่ได้คืนเลย
อ๋อแล้วจะเอาแว่นเอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปส่องดูไง
ส่องทำไมอ่ะ
ก็จะมองเห็นรอยเท้าของสิ่งที่เราอยากตามหา
ฮะจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้อย่างนี้ดีชะมัดเลยเดี๋ยวฉันขอลองอาจารย์ใหญ่สักอันหนึ่งดีกว่า
โอ้เขาทำมาอันเดียวอ่ะนี่รีบขึ้นรถไปตามหามัมมี่กันดีกว่าครับ
ฉันอยากจะบอกว่าเขาหายไปตอนที่ฉันซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อน่ะนะมะเหมียว
งั้นเราขับรถไปที่ร้านสะดวกซื้อกันก่อนดีกว่า
พี่เอกแล้วจะตามหายังไงเนี่ยมันมืดค่ำแล้วนะ
มืดสียิ่งดี
อืมยิ่งดียังไงอ่ะ
มันจะได้เรืองแสงอุ้ยชน
อืมแต่ว่าฉันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะมะเหมียว
อะไรล่ะครับอาจารย์มะเหมียว
นายจะต้องรีบหาให้เร็วๆหน่อยก่อนที่แสงจันทร์จะกระทบสาดส่องไปยังมัมมี่พวกนั้นนะมะเหมียว
เออคือผมอยากจะบอกอาจารย์มะเหมียวว่า
อะไรเหรอมะเหมียว
ในซากุระไม่มีดวงจันทร์ไม่ใช่เหรอครับ
อะดวงจันทร์งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มีพวกนายไม่เคยเงยหน้าไปเองละมะเหมียว
ผมเงยหน้าขึ้นไปแล้วมันมืดทุกวันเลย
ก็นายไม่เคยเงยหน้ามองขึ้นไปแบบตรงๆนะไงละมะเหมียว
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
นั่นไง ดวงจันทร์
นี่มันรอยเท้าต่างหาก
เอาเอาเหรอฉันมองไม่เห็น
เออมีผมมองเห็นอยู่คนเดียวละครับเดี๋ยวรีบตามไปกันดีกว่า น่าจะต้องเป็นรอยเท้าของมัมมี่แน่นอนทำไมคล้ายๆของโบ้แฮะ
รอยเท้าแล้วเข้าไปที่ไหนกันน่ะ
อืมมุ่งหน้าไปทางสวนสาธารณะทางนู้นน่ะ
สวนสาธารณะงั้นเหรอ
ใช่ที่จอร์จกับมานีชอบไปเล่นกันน่ะ
แล้วเขาไปทำอะไรกันที่นั่นน่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงมาทางนี้จริงด้วย
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
นี่แล้วก็ไปไหนต่อนะ
พวกนายรีบตามหาให้เร็วกว่านี้หน่อยดูมันว่าดวงจันทร์กำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะมะเหมียว
เฮ้ย นี่เขาเลี้ยวไปทางนี้ด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยนั่นไงมัมมี่ของฉัน
นั่นคือมัมมี่เหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
รีบไปเก็บมาเร็วเข้ามาเหมียว
โอ้นี่คนที่มีกระดาษทิชชู่พันอย่างนี้เรียกว่ามัมมี่เหรอ
ใช่แล้วนี่เก็บได้หนึ่งโตยังเหลืออีกห้าโต
อ๋องั้นเดี๋ยวตามมานะนายจะกระโดดอีกนานไหมเนี่ย
นายอย่าไปพูดคุยเป็นเพื่อนกับเขาเชียวนะ
เอาไม่ดีเหรอครับ
คือว่ามัมมี่พวกเนี้ยนะถ้านายไปพูดคุยเป็นเพื่อนกับเขาเดี๋ยวเขาจะตามนายไม่มีวันลดละตามไปตลอดชีวิตไปเลย
เอ่ออาจารย์หน้าเหมียวครับเมื่อกี้เมื่อกี้เจ๊ขายประกันชนรถอาจารย์นะครับ
อะ เอางั้นเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปจัดการเองนะมะเหมียว
มาทางนี้อีกหนึ่งครับเนี่ย
เอาเร็วเข้ารีบตามหาเร็วเข้ามะเหมียว
เออเราจะเจอครบทุกคนไหมครับ
เราจะต้องตามให้เจอนะครับลุงไม่รู้ถ้าตามไม่เจอเออ ประเทศชาติเมืองซากุระของเราจะต้องเดือดร้อนแน่นอนนะมะเหมียว
ผมว่าเป็นที่ประเทศชาติของอาจารย์มะเหมียวมากกว่าที่จะมีปัญหา
เร็วเข้า
นี่ไงผมเจอรอยเท้าแต่ว่าหาตัวเขาไม่เจอครับ
เขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
เข้าไปอยู่ในวัดหรือเปล่านะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไหว้พระสวดมนต์จะได้หาง่ายขึ้น โอ้ขอให้หาเจอนะครับ
เจอไหมแล้วมะเหมียว
ไม่รู้โยนไปห้าบาทน่าจะพอใช้ได้อยู่นะ
เหมือนฉันเห็นอะไรที่หางตา
หางตาอะไรนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เหมือนฉันเห็นที่หางตาแวบๆ
หางตาแวบๆแล้วเขาอยู่ตรงไหนกันล่ะครับเนี่ย
เออฉันก็ไม่รู้ฉันเห็นที่หางตาเขาอาจจะกระโดดดึงๆอยู่แถวนี้ก็ได้นะมะเหมียว
รอยเท้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าวัดนี่นะอยู่ไหนกันนะ
หาเจอหรือเปล่าอ่ะ
ฉันรู้สึกแปลกๆมี
รู้สึกแปลกๆเหรอ
เหมือนมีอะไรเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านหลังฉันน่ะ
ฉันก็มองเห็นแล้วนี่ไงว่าฉันเห็นอยู่ที่หางตา
ไหนอะปุ๊กปิ๊ก
ลองเงยหน้าขึ้นไปเลยมะเหมียว
เฮ้ยโอ้โหแล้วขึ้นไปกระโดดอะไรอยู่บนนั้นน่ะนะ
เห็นมาฉันว่าแล้วเชียวว่าฉันมองเห็นที่หางตาจริงๆด้วยมะเหมียว
แล้วเขาขึ้นไปได้ยังไงอะครับ
เขาก็กระโดดขึ้นไปอ่ะซอมบี้เออไม่ใช่ซอมบี้มัมมี่พวกเนี้ยเขามีวิวัฒนาการเทคโนโลยีที่สูงกว่าเรานะมะเหมียว
นี่ ตกลงมัมมี่เป็นเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาอยู่มานานกว่าพวกเราแน่นอน
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปอุ้มลงมานะครับ โหนี่ก็พันนะทั้งตัวแล้วจะพูดกันยังไงอะ
สู้ๆนะพี่เอกรีบพาลงมาเร็วเข้า
นายอะลงมากับฉันดีกว่า
อย่าไปพูดกับเขาอาจารย์มะเหมียวเขาก็บอกอยู่เนี่ย
เอาแล้วไม่ให้พูดแล้วจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงอะ
อืมก็เรียกกวักมือมาก็ได้นะมะเหมียว
ฮะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวก่อนนะจะต้องไปทางไหนต่อล่ะคราวเนี้ย
ไหนก็ใช้แว่นของรองอาจารย์ใหญ่เสาะหาดูสิมะเหมียว
มันมีปัญหาอยู่นิดนึงครับ
ปัญหาอะไรเหรอ
คือว่าแบตเตอรี่เหมือนใกล้จะหมดนะครับอาจารย์
ฮะถ้าแบตเตอรี่หมดแล้วนี่คือหมดเลยนะจะต้องกลับเอาไปชาร์จที่ห้องทดลองของรองอาจารย์ใหญ่อะ
โอ้โหงั้นรีบหาเลยพี่ฝน
เออทำยังไงดีถ้าเราหาไม่เจอต้องแย่แน่นอนเลยอะ
นี่ไงเป็นถ่านก้อนสีแดงเหลืออยู่ขีดเดียวเนี่ย
ขีดเดียวอุ้ยแล้ววันนี้มีกี่ตัวนะคะมีกี่โตนะคะ มีทั้งหมดหกโตนะมาเหมียว
ใช่แล้วตอนนี้เราได้มาแล้วสอง โอ้โหสอง <laughs> เหลืออีกสี่
เจอหรือยังอะ
เหมือนรอยเท้าเขาจะมาสุดอยู่บ้านหลังนี้นะ
บ้านหลังนี้เอาแล้วไปอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ไหนอะนายมัมมี
มัมมี่จ๋ามัมมี่
่ มัมมี
มัม่มี่มะเหมียวฉันมาแล้ว
เขาอยู่ตรงไหนกันนะ
โอ้ฉันเห็นอะไรที่หางตา
นั่นไงครับผมเห็นตรงตรงตาเลยผมไม่เห็นหางตา
นายอุ้มเข้ามาเลยมะเหมียวอย่าไปคุยกับเขาอย่าไปคุย
นี่นายมาเต้นบีบอยเลยตรงนี้เนี่ย
อุ้มเข้ามาเลย
เอามาแล้วครับสามและเหลืออีกสามใช่ไหม
อืม ใช่แล้วใช่แล้วถ้าฉันนับนิ้วไม่ถูกอืมถ้าต้องนับนิ้วให้ถูกต้องฉันจะต้องนับถึงสองข้างเลยกันนะมะเหมียว
ก็อาจารย์มีแค่สามนิ้วนี่นะข้างนึงอะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สถานีตำรวจเหรอ
สถานีตำรวจแล้วมะเหมียวเจอหรือยังอ่ะ
มันหยุดแค่ตรงนี้อะครับ
เเจ้ามัมมี่พวกนี้มาทำอะไรอยู่แถวนี้กันนะมะเหมียว
อ้าวกระโดดมานี่เลย
เฮ้ยเจอเปล่าอ่ะ
โรงพยาบาลนั่นเกิดอะไรขึ้นข้างในอ่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออคุณหมอคะคุณหมอนั่นอะไรเหรอคะคุณหมอ
เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณหมอเออเออตัวอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนผ้าพันแผลเดินได้อยู่ตรงนั้น
หรือว่าจะเป็นคนไข้ของพวกเราล่ะคะคุณหมอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ข้างในแตกตื่นคนไข้หนีกลับบ้านหมดเลยอ่ะ
เออคนไข้ทุกคนแย่แล้วทำยังไงดีพวกเธอจะต้องช่วยเราแล้วล่ะ
เออผมพอจะรู้แล้วล่ะครับว่าอะไร
โอ้นั่นไงพวกเราเจอแล้วมะเหมียวโตที่สี่
นี่นายอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคนไข้เขาหนีกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
กวักมือเรียกมาอย่าไปคุยด้วย
เอาไม่ให้คุยแล้วจะพูดกันรู้เรื่องได้ไงอะครับ
นี่ไงฉันเรียกมาอยู่เนี่ยกวักกวักมาอยู่เนี่ยเขาก็มาแล้ว
ไอ้พี่ฝนอย่าจับฉันท่านั้นฉันปวดแขน
ออกมาเร็วๆเข้าจะหนาปุ๊กปิ๊กเหลืออีกกี่โตนะ
เหลืออีกสอง
สองงั้นเหรอ
อยู่ตรงไหนกันเนี่ยเอ๊ะ เอ๋
มองเห็นอะไรอ่ะ
พี่เอกเห็นรอยเท้า
รอยเท้าไปไหนอ่ะ
มาแถวแถวร้านอาหาร
ร้านอาหารงั้นเหรอเฮ้ยนั่นไงพี่ฝนเห็นอะไรที่หางตา
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเขาหิวข้าวหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวอาจารย์มะเหมียวเขากินอาหารได้ด้วยเหรอครับ
เออปกติแล้วเขาจะไม่ได้กินอะไรนะมะเหมียวหรือว่าเขาอยากจะมาเออลิ้มรสชาติของ เค้กช็อกโกแลตแล้วก็ไอติมช็อกโกแลตหรือเปล่านะมะเหมียว
รู้สึกจะกลัวกันทั้งร้านเลย
ช่วยด้วยพาออกไปทีหนึ่งนะคะพาออกไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยอะไรเนี่ยไมกี้เป็นไรอะไมกี้
เฮ้ยพี่ฝนรู้แล้วล่ะเขาอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้นะ
อยู่ในบ้านไมกี้เหรอไมกี้นายเป็นไรหรือเปล่าเออเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้มายืนแอบหลังฉันฉันตกใจเลยวิ่งหนีออกมาเนี่ย
โอ้แอบงั้นเหรอ
อืมน่าจะใช่แหละพี่ฝน
เร็วๆเข้านะมาเหมียวตอนนี้ดวงจันทร์กำลังสาดส่องลงมาที่เมืองซากุระของเราแล้วล่ะ
อยู่ไหนอะไมกี้ฉันหาไม่เจอ
อยู่ข้างหลังบ้านหรือเปล่า
เออเมื่อกี้อยู่ในห้องที่ฉัน stream เกมไง
ในห้อง stream เกมโอ้
ฮะ ห้อง stream เกมเหรอ
นี่มันห้องครัว
อ๋อไม่ใช่พี่เอกโดนดันอย่าดันดิ
ห้องครัวอยู่ อยู่ข้างหลังห้องเอาเอาเดี๋ยวก่อน <laughs> อยู่
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
อยู่ห้องไหนกันแน่ไม่เห็นจะมีเลยอะ
ไม่เห็นมีเลย อยู่ไหนอะไมกี้
อยู่ใต้บันไดหรือเปล่า
เอ๊ะ นั่นอะไรอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
นี่คิดว่าพรางตัวแบบนั้นมันแนบเนียนใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
มายืนแอคอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
โอ้โห โตสุดท้ายใช่หรือเปล่าเนี่ย
ครบสักทีนะอาจารย์
เย่เย่เย่ในที่สุดเราก็หามัมมี่ของฉันจนเจอแล้วนะเหมียว
ขอบคุณพวกนายสองคนมากเลยนะเนี่ย
อ๋ออุตะฉันมีเรื่องแล้วละมะเหมียว
อะไรกันล่ะครับอาจารย์
นั่นดวงจันทร์
เอองั้นอาจารย์ก็รีบพาเขากลับไปที่แสดงนะครับ
ไม่ทันแล้วมะเหมียวพรุ่งนี้เกิดเรื่องแน่นอนมะเหมียว
เกิดเรื่องอะไรกันล่ะครับดวงจันทร์มีที่ไหน
ไปเร็วพวกเรา
เออว่าแต่ว่าเงินค่าจ้างเมื่อไหร่ผมถึงจะได้คืนนะครับ
เออสงสัยไม่ได้คืนแล้วมะเหมียวดูเหมือนว่าเราจะต้องพากลับคืนไปอียิปต์ทันทีเลยไม่อย่างนั้นแล้วก็เออต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอนเลยมะเหมียว
งั้นเราก็แสดงซะก่อนสักรอบหนึ่งนะครับผมจะได้เอาเงินคืนได้
ก็ดีเหมือนกันนะครับ